คุมปริญส่งศาลตำรวจค้านประกันตัว แจงปมเหยื่อบางรายเปลี่ยนใจไม่เอาเรื่อง เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ที่สน.ลุมพินี พลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์ รองผบชน.ดูแลงานกฎหมายและคดี พันตำรวจเอกธินกร สมวันดี รองผบกน.ห้า พร้อมด้วยตำรวจสน.ลุมพินี ควบคุมตัวนายปริญญ์ พานิชภักดิ์ อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ผู้ต้องหาคดีอนาจารต่อหน้าธารกำนันสองคดี และข่มขืนกระทำชำเราหนึ่งคดี รวมสามคดี ส่งศาลอาญากรุงเทพใต้ เพื่อฝากขัง หลังศาลไต่สวนอนุญาตฝากขังผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ที่สถานีตำรวจ พลตำรวจตรีไตรรงค์เปิดเผยว่าวันนี้พนักงานสอบสวนสน.ลุมพินี ยื่นคำร้องขอฝากขัง แล้วศาลได้พิจารณาแล้ว ทางพนักงานสอบสวนสน.ลุมพินี ทำคำร้องขอฝากขัง และคัดค้านการประกันตัว ผู้ต้องหาขอยื่นประกันตัว แต่เนื่องจากผู้ต้องหาพักอาศัยอยู่เมืองนอกเป็นเวลานาน จึงขอร้องต่อศาล หากขออนุญาตให้ประกันตัว ขอให้กำหนดเงื่อนไข ห้ามยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน พลตำรวจตรีไตรรงค์กล่าวว่า ส่วนการให้ปากคำเพิ่มเติมของผู้ต้องหานั้น ทางผู้ต้องหามีความพร้อมในการต่อสู้คดีดังกล่าว เบื้องต้นให้การปฏิเสธ ส่วนมีความหนักใจอะไรหรือไม่ ยืนยันตั้งแต่วันแรกที่ผ่านมา ตำรวจทำคดีอย่างตรงไปตรงมา รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับ กรณีผู้ต้องหาเข้าพบ ก่อนออกหมายก็ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาไม่หนักใจ โดยเปิดโอกาสให้ผู้เสียหายและผู้ต้องหาดำเนินการตามสิทธิพึงกระทำได้ พลตำรวจตรีไตรรงค์กล่าวว่า ส่วนกรณีเหยื่อบางรายที่มาแจ้งความแล้ว หรือไม่แจ้งความและจะไม่เอาเรื่องนั้น โดยกรณีไม่มาแจ้งความ ทางเจ้าหน้าที่ก็ดำเนินการไม่ได้ ส่วนคนที่แจ้งความแล้วยังไม่ทราบข้อเท็จจริง ส่วนกรณีผู้เสียหายให้การไว้ และได้สอบปากคำไว้แล้ว ตำรวจได้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนพยานบุคคล และพยานวัตถุไว้แล้ว ส่วนกรณีคดีที่เกิดขึ้นหมดอายุความนั้น ต้องดูไปแต่ละคดี การมาแจ้งความที่สน.ลุมพินี ยังไม่หมดอายุความ ทุกคดีมาแจ้งความไว้ ตำรวจก็ดำเนินการตามพยานหลักฐาน โดยทำเต็มที่ทุกคดี ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ